สวัสดีครับ นี่คือ Deep Dive ที่เราจะมาเจาะลึกเอกสารที่น่าสนใจกัน วันนี้เรามีรายงานวิเคราะห์ประเด็นทางกฎหมาย คดีที่สังคมให้ความสนใจสูงมากนะครับ คือคดีของคุณชัยพลวิภา หรือลุงพล
ค่ะ คดีที่เกี่ยวกับการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ซึ่งเอ่อกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของศาลฎีกาแล้วค่ะ
ใช่ครับ ซึ่งแหล่งข้อมูลของเราวันนี้ก็คือรายงานที่วิเคราะห์คำพิพากษาศาลชั้นต้นศาลอุทธรณ์แล้วก็มีจุดที่น่าสนใจเป็นพิเศษด้วย
ค่ะ ที่น่าจับตามากคือความเห็นแย้งของผู้พิพากษาอาวุโส ที่ท่านชี้ให้เห็นถึงเอ่อเรียกว่าจุดเปราะบางสำคัญเลยในพยานหลักฐานของฝ่ายโจทก์ค่ะ
น่าสนใจมาก งั้นภารกิจ Deep Dive ของเราวันนี้ก็คือทำความเข้าใจข้อโต้แย้งหลักๆ ความแตกต่างของคำพิพากษา แล้วก็ประเด็นที่ศาลฎีกาจะต้องวินิจฉัย โดยเฉพาะหลักการสำคัญเลยคือ การพิสูจน์ความผิดโดยปราศจากข้อสงสัยอันสมควร
ใช่ค่ะ หลักการนี้สำคัญมากในคดีอาญา
ก่อนอื่นเท้าความสั้นๆ นิดหนึ่งนะครับ คดีนี้เริ่มจากการหายตัวไปของน้องชมพู่อายุ สาม ขวบ เมื่อ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ค่ะ แล้วก็ไปพบศพในอีกสามวันต่อมาบนเขาภูเหล็กไฟที่มุกดาหาร
ซึ่งก็นำมาสู่การฟ้องร้องคุณชัยพลในหลายข้อหาเลยทีเดียว
ทีนี้คำตัดสินของศาลล่างทั้งสองศาลเนี่ยก็มีความแตกต่างกันอยู่ค่ะ ศาลชั้นต้นพิพากษาเมื่อ ยี่สิบ ธันวาคม หกหก ลงโทษจำคุก ยี่สิบ ปีนะคะ ข้อหาพรากเด็กแล้วก็ทอดทิ้งเด็กเป็นเหตุให้ถึงแก่ความตาย
อ๋อ แล้วจำเลยที่สองคุณสมพรหรือป้าแตนศาลยกฟ้องไป
ค่ะ ศาลชั้นต้นยกฟ้องป้าแตน
แต่พอมาถึงศาลอุทธรณ์ผลกลับเปลี่ยนไปเหรอครับ
ถูกต้องค่ะ ศาลอุทธรณ์ภาคสี่ท่านมีคำพิพากษาเมื่อ สิบสาม สิงหาคม หกแปด โดยแก้คำพิพากษาเลยนะคะ เพิ่มโทษจำคุกรวมเป็น ยี่สิบหก ปี
โหเพิ่มขึ้นเยอะเลย
ใช่ค่ะ แล้วประเด็นสำคัญคือท่านเปลี่ยนฐานความผิดหลัก จากเดิมคือทอดทิ้งเด็กจนตาย เป็นฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเล็งเห็นผล
อันนี้โทษหนักกว่าเดิม
หนักกว่าค่ะ จำคุก สิบห้า ปี คือถึงแม้จะไม่ได้มีเจตนาฆ่าโดยตรง แต่การกระทำเนี่ยมันอันตรายมากพอที่อาจจะทำให้ถึงแก่ชีวิตได้ แล้วผู้กระทำก็น่าจะคาดการณ์ผลนั้นได้
เข้าใจครับ แล้วก็มีโทษอื่นอีก
ค่ะ ยังมีเพิ่มความผิดฐานกระทำการต่อศพอีกหนึ่งปี แล้วก็คงโทษฐานพรากผู้เยาว์อีก สิบ ปี รวมแล้วก็ ยี่สิบหก ปี ส่วนป้าแตนศาลอุทธรณ์ก็ยังยืนยกฟ้องเหมือนเดิมค่ะ
โทษหนักขึ้นแล้วก็เปลี่ยนฐานความผิดสำคัญด้วย แต่ทีนี้ก็มาถึงจุดเปลี่ยนที่มีความเห็นแย้งเกิดขึ้น จุดนี้แหละครับที่น่าจะสำคัญมากๆสำหรับชั้นฎีกาใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ ความเห็นแย้งนี่เรียกได้ว่าเป็นหัวใจสำคัญของการต่อสู้ในชั้นฎีกาเลยก็ว่าได้ มาจากท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดมุกดาหาร แล้วก็ท่านอธิบดีผู้พิพากษาภาคสี่
ไม่ใช่แค่ความเห็นต่างธรรมดา
ไม่ใช่ค่ะ เหมือนกันชำแหละพยานหลักฐานของโจทก์ทีละประเด็นเลย ชี้ให้เห็นว่ามันอาจจะยังเต็มไปด้วยเอ่อข้อสงสัยอันสมควรหรือ reasonable doubt นะคะ
ครับ แล้วประเด็นแรกที่ความเห็นแย้งชี้ให้เห็นคือเรื่องอะไรครับ
ประเด็นแรกคือเรื่องความคลาดเคลื่อนของกรอบเวลาค่ะ คือทางตำรวจทางโจทก์เนี่ยอ้างว่าน้องชมพู่หายตัวไปในช่วงเวลาประมาณ เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีถึง เก้าโมงสี่สิบเก้านาที
ครับ
แต่ความเห็นแย้งชี้ว่าคำให้การของพยานปากสำคัญที่สุดคือพี่สาวของน้องชมพู่เองนะ ที่อยู่กับน้องเป็นคนสุดท้าย กลับให้การถึงช่วงเวลาที่แบบว่าค่อนข้างกว้าง แล้วก็ไม่แน่นอนนัก
อืม
ทีนี้พอมันไม่แน่นอนการจะนำกรอบเวลานี้ไปเชื่อมโยงกับช่วงเวลาที่พยานคนอื่นอ้างว่าเห็นจำเลย มันก็เลยแบบว่าดูไม่หนักแน่นไปด้วยนะคะ
พอเรื่องเวลามีข้อสงสัยและพยานบุคคลล่ะครับ ความน่าเชื่อถือเป็นยังไงบ้าง
พยานบุคคลก็ถูกตั้งคำถามเหมือนกันค่ะ อย่างพยานปากสำคัญคนหนึ่ง นางพิไรลักษณ์ที่เคยให้การในชั้นสอบสวนว่า เห็นจำเลยที่สวนยางในช่วงเวลาที่อาจจะเกี่ยวข้องกัน
ครับ
แต่พอมาเบิกความในศาลกลับบอกว่าไม่ได้พูดแบบนั้น คำให้การเดิมในชั้นสอบสวนก็เลยแทบจะไม่มีน้ำหนักตามกฎหมายเป็น
อ้าว เปลี่ยนคำให้การ
ใช่ค่ะ ส่วนพยานอีกคนคือนายวัชเรนก็ไม่ได้ยืนยันชัดเจนแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าคนที่เห็นน่ะคือจำเลยจริงๆ
ฟังดูแล้วพยานบุคคลก็ดูจะมีปัญหาเรื่องความน่าเชื่อถือนะครับ นอกจากพยานบุคคลแล้ว หลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อย่างเรื่องเส้นผมล่ะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นสำคัญที่ศาลล่างใช้พิจารณาด้วย
ใช่ค่ะ มีการเจอเส้นผมสองเส้นในรถของจำเลย ที่ผลตรวจเบื้องต้นด้วยกล้องจุลทรรศน์ บอกว่ามีลักษณะรอยตัดคล้ายกับเส้นผมที่เจอบริเวณใกล้ศพ
ครับ อันนี้ดูเป็นหลักฐานที่ค่อนข้างชัดเจน
แต่ว่าประเด็นที่น่าสนใจมากในความเห็นแย้งนะคะ คือมีการชี้ไปที่ผลการชันสูตรศพ ซึ่งระบุว่าน้องชมพู่น่าจะเสียชีวิตหลังจากถูกพาตัวไปแล้วประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน
อ้าว หนึ่งถึงสองวัน หมายความว่าตอนที่ถูกพาตัวไป น้องยังมีชีวิตอยู่
ถูกต้องค่ะ แล้วถ้าน้องยังมีชีวิตอยู่เคลื่อนไหวได้ การไปพบเส้นผมที่ถูกตัดณจุดพบศพ มันก็เลยดูขัดแย้ง
ขัดแย้งยังไงครับ
คือถ้ามีการทำร้ายหรือตัดผมกันจริง ทำไมต้องทำตรงนั้น ในเมื่อเด็กอาจจะยังมีชีวิตอยู่ แล้วก็อาจจะเคลื่อนที่ไปจากจุดเดิมได้ มันดูไม่สมเหตุสมผลเท่าไหร่
อ๋อ เข้าใจครับ
เราก็ยังมีการตั้งคำถามถึงความน่าเชื่อถือทางวิทยาศาสตร์ด้วยค่ะ ของการเปรียบเทียบลักษณะเส้นผมด้วยกล้องจุลทรรศน์อย่างเดียวว่ามันอาจจะเอ่อไม่แม่นยำพอตามมาตรฐานสากลปัจจุบันที่มักจะต้องตรวจ ดี เอ็น เอ ควบคู่ไปด้วย
ฟังดูแล้วพยานหลักฐานแวดล้อมแต่ละส่วนนี่ก็มีข้อสงสัยอยู่ไม่น้อยเลยนะครับ ทั้งเรื่องเวลาพยานบุคคล หลักฐานเส้นผม
ทั้งหมดนี้มันก็เลยนำไปสู่ประเด็นทางกฎหมายที่เป็นแก่นแท้ที่สุดค่ะ คือหลักการพิสูจน์ความผิดโดยปราศจากข้อสงสัยอันสมควร ตามปวีอมาตรา สอง ร้อยยี่สิบเจ็ด วรรคสอง
ครับ
เมื่อพยานหลักฐานแวดล้อมแต่ละชิ้น มันมีจุดที่น่ากังขา แล้วก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกันเอง ความเห็นแย้งก็เลยมองว่า กรณีนี้อาจจะยังเหลือข้อสงสัยอันสมควรอยู่
ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงก็คือยังพิสูจน์ความผิดไม่ได้ตามมาตรฐานกฎหมาย
ถูกต้องค่ะ โจทก์ก็ยังไม่สามารถพิสูจน์ความผิดของจำเลยได้ตามมาตรฐานที่กฎหมายกำหนดไว้
แล้วประเด็นเรื่องที่ศาลอุทธรณ์วินิจฉัยว่าการทอดทิ้งเด็กในป่า เป็นการฆ่าโดยเจตนาเล็งเห็นผลแล้วครับ อันนี้จะเป็นไปได้ไหมเมื่อหลักฐานมันยังมีข้อสงสัยแบบนี้
การจะอนุมานเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลจากการกระทำเนี่ย มันต้องตั้งอยู่บนฐานของข้อเท็จจริงที่มั่นคงเสียก่อนค่ะ
อืม
แต่เมื่อข้อเท็จจริงพื้นฐานที่จะเอามาใช้อนุมาน อย่างเรื่องเวลาเกิดเหตุ หรือว่าจำเลยไปอยู่ตรงนั้นจริงไหม มันยังมีความไม่แน่นอนมีข้อสงสัยอยู่ การจะไปอนุมานเจตนาที่รุนแรงถึงขั้นเจตนาฆ่า ก็อาจจะยังไม่หนักแน่นพอตามหลักกฎหมายค่ะ
ถ้ามองในภาพรวมที่กว้างขึ้นนะครับ การพิจารณาของศาลฎีกาในคดีนี้ ก็เลยเป็นการชั่งน้ำหนักครั้งสำคัญจริง ๆ ระหว่างพยานหลักฐานแวดล้อมต่างๆ ที่มันมีความไม่สมบูรณ์ มีข้อสงสัยหลายอย่าง กับมาตรฐานการพิสูจน์ที่สูงมากในคดีอาญา
ค่ะ ที่ต้องการความแน่ใจจนปราศจากข้อสงสัยอันสมควรจริงๆ ความเห็นแย้งของผู้พิพากษาอาวุโสก็ได้ตอกย้ำถึงความท้าทายตรงนี้อย่างชัดเจน
มันคือการต่อสู้กันระหว่างความพยายามปะติดปะต่อเรื่องราวจากหลักฐานทางอ้อม กับหลักการคุ้มครองสิทธิของผู้ถูกกล่าวหา
ใช่ค่ะ ที่ต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นผู้บริสุทธิ์จนกว่าจะพิสูจน์ได้จนสิ้นสงสัยจริงๆ
และจากทั้งหมดนี้ครับ มันนำไปสู่คำถามอะไรต่อได้บ้างครับ อาจจะเป็นคำถามชวนคิดทิ้งท้ายก็ได้
ค่ะ ก็น่าคิดนะคะว่า ในยุคที่ข้อมูลข่าวสารมันเยอะมาก แล้วเทคโนโลยีทางนิติวิทยาศาสตร์ก็พัฒนาไปเรื่อยๆ คดีลักษณะนี้ที่มันขาดประจักษ์พยานโดยตรงเนี่ย
ครับ ที่เห็นเหตุการณ์ซึ่งซึ่งหน้า
ใช่ค่ะ มันทำให้เราต้องกลับมาทบทวนไหมว่าศาลควรจะให้น้ำหนักกับพยานหลักฐานแวดล้อม แล้วก็การอนุมานมากน้อยแค่ไหน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อมีข้อกังขาในความน่าเชื่อถือหรือความแม่นยำของหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ ที่เอามาใช้ประกอบการพิจารณาด้วย
ถูกต้องค่ะ นี่คงเป็นประเด็นที่ศาลฎีกาจะต้องพิจารณาอย่างรอบคอบที่สุดเลยค่ะ